สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้เลยค่ะ มีชีวิตที่ดี 20 บทเรียนสำคัญของชีวิตที่ไม่ได้สอนในตำราของโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยค่ะ เล่มนี้เขียนโดย Hal Urban นะคะ แปลโดยวันธนาวงศ์ฉัตรค่ะ จากสำนักพิมพ์ B Media ค่ะ เราคงจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่ากว่าคนเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นมันแสนยากนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยกลับเป็นเรื่องที่ยากกว่าหลายเท่าตัวค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราทุกคนเนี่ยจะต้องดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับตัวเอง ด้วยการหาแนวทางที่ดีที่สุดเพื่อเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิต ให้สามารถยืนหยัดอยู่บนโลกอันแสนจะสับสนวุ่นวายใบนี้ได้ค่ะ และที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่รอดนะคะ แต่ต้องดีมีความสุขแล้วก็ความสำเร็จด้วยค่ะ เล่มนี้นะคะเป็นผลงานของดร.ฮาว เออร์เบิร์นค่ะ นักการศึกษาแล้วก็นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ที่เดินทางไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมาแล้วทั่วโลกค่ะ จนทำให้ผู้คนมากมายนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างที่ดีขึ้นด้วยค่ะ และสิ่งที่ดร.เออร์เบิร์นนะคะ ได้นำไปพูดในทุกที่เนี่ยก็ถูกรวบรวมมาอยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ เป็น 20 วิธีที่จะทำให้เราเดินบนเส้นทางชีวิตได้อย่างมีความสุข ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีอย่างแท้จริงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำที่ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตที่ดร.เออร์เบิร์นแนะนำไว้ให้กับเรานะคะ ข้อแรกค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาจะเป็นคนที่ยอมรับชีวิตอย่างที่มันเป็น ไม่ว่าจะมีความยากลำบากหรือความท้าทายใดๆเข้ามานะคะ ก็จะปรับตัวเข้าหาแทนที่จะบ่นหรือโอดครวญให้เสียเวลาค่ะ ข้อที่2ค่ะ ชีวิตเรามีอิสระที่จะเลือก ไม่ว่าจะเลือกบุคลิกภาพของตัวเอง เลือกวิธีที่จะปฏิบัติต่อคนอื่น เลือกวิธีที่จะรับมือกับฝ่ายตรงข้าม และที่สำคัญเหนืออื่นใดก็คือว่าเรามีอิสระที่จะเลือกเป้าหมายชีวิตของเราเองค่ะ ข้อที่3 จงมีทัศนคติที่ดี เพราะทัศนคติที่ดีมันมีความสำคัญมากกว่าสติปัญญา การศึกษา ความสามารถพิเศษ หรือดวงเราพบว่า 85% ของความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะคะ เป็นผลมาจากทัศนคติ และอีก 15% มาจากความสามารถค่ะ ข้อที่ 4 จงสร้างอุปนิสัยที่ดีให้เกิดขึ้นในตัวเรา และทำนิสัยนั้นซ้ำๆ เพราะมันคือกุญแจสู่ความสำเร็จในชีวิตที่แท้จริงค่ะ ข้อที่ 5 จงมีความซื่อสัตย์ เพราะความซื่อสัตย์เนี่ยแหละค่ะ มันจะช่วยให้จิตใจเราเป็นสุข มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสัมพันธ์ที่แข็งแรง และได้รับการยอมรับนับถือค่ะ ข้อที่ 6 จงมีแรงบันดาลใจอยู่เสมอ โดยเคล็ดลับ 3 ประการนะคะ ที่จะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจได้เรื่อยๆเนี่ยก็คือ เราต้องมีความปรารถนาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มากพอ 2. มีความเชื่อว่าตัวเราจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ และสุดท้ายก็คือ มีภาพในความคิดอย่างชัดเจนว่าเรากำลังประสบความสำเร็จค่ะ ข้อที่ 7 จงใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพให้มากที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ จะไม่ค้นหาเวลา แต่จะสร้างเวลาของตัวเองขึ้นมาเองค่ะ นี่แค่ 7 ข้อเท่านั้นนะคะ ยังมีให้อ่านกันในเล่มอีก 13 ข้อค่ะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่ามันอ่านง่าย มีตัวอย่างสนุกๆ และก็ตรงประเด็นแบบที่จับต้องได้ ไม่ใช่ตัวอย่างจากงานวิจัยหรือห้องทดลองนะคะ ใครที่อยากจะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองที่เล่มไม่หนาแต่คุณภาพคับแก้วแบบที่หาได้จากหนังสือเล่มใหญ่ๆ เล่มนี้น่าสนใจมากค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ